บนี่ครับตัวช่วยฮะถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเราเคี่ยวอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะวันนี้ใช้ตัวช่วยคนเบาๆครับผมคนอิตาเลียนเวลาที่เขาทําอาหารนะครับเขาจะชอบใส่พาสเท p พาสเทที่เขาใช้เนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะาพาสเลทลใบหยิกๆเหมือนบ้านเรานะครับแต่จะเป็นพาสเลทลใบแบนเราเสิร์ฟคู่กับขนมปังครับเพราะผมอยากให้เป็นจานหลักไปเลยนะฮะประมาณนี้ รสชาติทุกอย่างอบอวลเข้ากันดีแล้วนะครับเอาละมะนาวครับผมเราบอกว่าเราเป็นสตูสามปลานะครับแซลมอนปลาคอร์สปลากระพงมันฝรั่งสวยๆนะฮะแล้วก็เสิร์ฟกับขนมปังที่เราชอบนะครับเชียบัตตาก็ได้เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยน่ารับประทานเป็นสตูนะครับแต่เราสามารถทานเป็นจานหลักได้เลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูปลาช่างคิดสตู สปลาครับการทำครัวก็เหมือนเล่นดนตรีต้องเลือกเครื่องมือที่ใช่กระทะนอนสติ๊กหัวมาลายรุ่นซีเล็กพลัสเลือกแล้วใช่ใช้แล้วชอบ สนับสนุนรายการโดยน้ำมันรำข้าวขิงออริจินัล5,000 ppm หนังสืออิตาะกิมัสผลิตภัณฑ์ตราแมกคอมิกผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย มาเมนูสไตล์เวียดนามกันบ้างนะครับจะต้องบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอาหารสไตล์เวียดนามครับเวลาทานแล้วเนี่ยเราได้ทานผักเยอะนะครับคาร์โบไฮเดรตที่มาด้วยก็ไม่หนักส่วนมากเขาจะเสิร์ฟกับเส้นหมี่ขาวๆและน้ําจิ้มเนี่ยก็รับประทานง่ายคล้ายกับอาจารย์บ้านเรามีแครอทอยู่ในนั้นด้วยนะครับเมนูปลาเมนูนี้นะครับเราสามารถใช้ปลาเลยก็ได้ที่เป็นปลาเนื้อขาวอที่เนื้อฟูฟ์มหน่อยแล้วกันนะครับเราจะทําปลาทอดขมิ้นกันครับ ปลาที่ผมเลือกใช้ผมใช้เป็นปลาทับทิมนะครับก็เอาหนังออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นแบบไม่ใหญ่มากเกินไปทานคำสองคำหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกับเ,เครื่องหมักขมิน้นซึ่งเครื่องหมักขมิ้นของเรามีส่วนประกอบดังนี้ครับมีข่านะฮะมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมนะครับเดี๋ยวเราเอาของเหล่านี้มาโขกก่อนครับโขกเบาๆพอเนื้อข่าแหลกดีแล้วนะครับเราค่อยใส่หอมกระเทียมลงไปครับแล้วก็โขกต่อครับ น้ำออกมาเยอะมากนะครับเป็นน้ำจากหอมแดงเครื่องปรุงรสก็มีขม um> ิ yani ้นผงนะครับนอกจากขมิ้นผงแล้วนะครับก็จะมีรสอะไรแบบว่าเผ็ดๆที่ลายล้นนิดนึงเราใส่เป็นคาเยนเพเปอร์นะครับคาเยนเพเปอร์ก็เป็นพริกแดงนั่นเองนะครับไม่มีส่วนประกอบอื่นใดผสมนะครับก็ใช้ที่มีคุณภาพลองดูที่ปนชัยนะครับ สีจะแบบว่าโอ้โห,โห,โหโเวลาที่เขาไปโดนกับขมิ้นปุ๊บนะฮะละเคลือบชิ้นปลาเนี่ยความเหลืองของเขาจะเหลืองออกส้มนิดๆสวยเข้าไปใหญ่นะครับใส่ลงไปเลยครับใส่รวมกันนะฮะเราใช้ครึ่งช้อนชาครับเวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเราไม่ต้องตาแล้วนะครับเราแค่กลิ้งลุกโคกเนี่ยไปทั่วๆนะฮะให้เขาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเพสต์นะครับเป็นครีมเนียนๆใส่น้ําตาลปี๊บลงไปนะครับโขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงประมาณสักช้อนโต๊ะนะครับผมจะหมักในในถุงพลาสติกนะครับเราก็ไล่อากาศออกนะครับเก็บเข้าตู้เย็นครับสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับเราใช้น้ำสะอาดนะครับเศษ1นส่วนสี่ถ้วยใส่ลงไปในหม้อเลยครับใบเล็กๆก็พอน้ำปลานะครับเราใช้สี่ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปน้ำส้มสายชูข้าวครับสช้อนโตแล้วก็ตั้งไฟครับปรุงรสด้วยความหวานนะฮะ เป็นน้ำตาลสายแดงครับใส่ลงไปเลยหลังจากที่เดือดนะครับเราก็จะเคี่ยวต่อประมาณ1นาทีนะครับน้ำมะนาวเราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะก็ประมาณสักลูกครึ่งเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือนะครับก็จะมีกระเทียมสับมีพริกนะครับซึ่งเราใช้พริกจินดาแต่ก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยครับผมจะผ่าครึ่งเอาเมล็ดออกนะฮะแล้วก็ไปโขกให้เขาช้ำๆนิดนึงครับผสมไว้ฮะกลับมาตัวน้ำซอสของเราที่เาตบ้างไฟนะครับ เดือดแล้วนะครับเราช้อนฟองออกฮะถ่ายออกจากหม้อนะครับเราพักน้ําซอสของเราให้เย็นลงพักไว้แถวเนี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนเรารับประทานเราค่อยเอาแครอทเนี่ยใส่ลงไปครับน้ํามันขวดเดียวน้ํามันลําข้าวใช้ทําได้ทุกอย่างในเมนูนี้นะครับแล้วก็ที่สําคัญที่ใช้ทอนได้เพราะว่า เราต้องเลือกน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูงน้ำมันํำข้าวเขาสามารถทนความร้อนได้นะครับเวลาที่เราทําอาหารอะไรที่มีส่วนประกอบของเครื่องเทศสมุนไพรเยอะๆเนี่ยครับเขาจะสามารถชูกลิ่นและก็ชูรสได้อย่างดีทีเดียวนะครับนอกจากนั้นการที่เราเลือกน้ํามันดีๆเราก็จะได้ประโยชน์จากสารป้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากมีอยู่สูงในน้ํามันํำข้าวอีกด้วยนะครับเรียกว่าทําให้เราเออได้คุณค่าที่ดีต่ดอดสุขภาพนะครับพอน้ํามันเริ่มที่จะอุ่นๆนิดนึง ไม่ต้องสนใจนะครับใส่ลงไปได้เลยครับชิ้นปลาที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะฮะเราจะมาใส่เกลือต่อนนี้ครับใช้ได้แล้วครับเราหาถาดอีกถาดหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนลงทอดเราจะคลุกด้วยแป้งนะครับแป้งข้าเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกันครับอกลับมาที่กระเทียมนะฮะตักขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวเรามาทอดปลาต่อเลยครับในน้ํามันตัวนี้นะฮะ ชิ้นปลานะครับลงไปคุกกับแป้ง2แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับโอเคชิ้นปลาของเรานะครับเราไม่ได้ชุบแป้งทอดนะครับเราชุบแค่เก็บแป้งบางๆนะฮะใช้ได้แล้วครับผมกลิ่นหอมมากนำขึ้นมาพักนะครับผักที่เราจะใส่นะฮะมีต้นหอมนะครับมีกุ้ยช่ายมีผักชีลาวครับผักชีลาวนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะครับของเมนูนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้แต่งจานก็ได้นะครับกระทะเดิมเลยนะครับได้สีของขมิ้นเล็กน้อยนะครับผักชีลาวนิดแป๊บเดียวก็เขียวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ครับปลาครับผมน้ำปลาครับผมสักสองช้อนชาครับผักชีลาวครับเสร็จแล้วยกออกจากความร้อนเลยดีกว่าครับเราไปจัดจานด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับผักกาดหอมครับ ใบโหระพานะครับใบสะระแหน่นะครับเส้นหมี่นะครับที่เหลือนะครับก็ชิ้นปลาครับน้ำซอสครับผมเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสไตล์เพื่อสุขภาพมาในรูปแบบของเวียดนามนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าปลาทอดขมิ้นครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www. p n f o o d m a f i a c o m ครับและนั่นก็คือเรื่องราวของเมนูปลาช่างคิดในวันนี้นะครับเมนูเหล่านี้จะมีคุณค่าขึ้นอีกมากมายทีเดียวถ้าคุณผู้ชมลองเอาไปทำรับประทานกันดูนะครับวันนี้หมดเวลาของพลพักนักปรุงแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูสร้างสารรค์อะไรต้องติดตามชมสวัสดีครับ